สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เผ่าพันธุ์คนแคระเตี้ยมากและสูงไม่ถึง100 เซน นี่คือสิ่งที่พวกเขารู้สึกด้อยมากที่สุด พวกเขาได้แต่แหงนมองผู้อื่นและถูกเผ่าพันธุ์อื่นดูถูกตลอดเวลา พวกเขาเกลียดชังที่คนนอกพูดถึงความสูงของพวกเขา นิสัยที่รุนแรงโหดร้ายหื่นกามและอาฆาตแค้นเกิดมาจากการที่ด้อยค่าตนเองซึ่งมันเปลี่ยนบุคลิกลักษณะของพวกเขาเจียงอี้ไม่เพียงแต่จะล้อเลียนความสูงของพวกเขาในที่สาธารณะเท่านั้น แต่ยังทำให้ชิวไปและคนของเขาโกรธเคืองซ้ำแล้วซ้ำอีกจนพวกเขาเกือบจะเริ่มโจมตี สิ่งที่ทำให้เจียงอี้และคนอื่นๆประหลาดใจมากที่สุดคือชิวไปควบคุมอารมณ์ของตนได้ในที่สุดหลังจากที่ยกค้อนที่ส่องแสงเจิดจ้า จากนั้นเขาก็นำมันลงชิวไปยิ้มและพูดว่าโมชิงผู้ที่โอ้อวดเกินไปมักตายอย่างง่ายดาย เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน เจ้าเป็นเพียงคนที่ปีนขึ้นมาจับหางเสื้อมวยเย่าเอ๋อก็เท่านั้น เจ้าคงใช้ปากเก่งอย่างไม่ต้องสงสัยเลยใช่ไหมล่ะ โอ้มวยเย่าเอ๋อเป็นเช่นไรล่ะ เวลาบั้นท้ายทั้งสองของนางเด้งเข้าหากัน มันคงรู้สึกดีใช่ไหม สีหน้าของเหมยฉีเหมยฝูและคนอื่นๆเปลี่ยนไปพวกเขาเดือดดาลมากชิวไปเกินเลยไปมากแล้ว การไม่แสดงความเคารพต่อมวยเย่าเอ๋อต่อสาธารณะเช่นนี้เป็นความอัปยศที่ใหญ่ที่สุดในเผ่ามารสุขาวดี มวยเย่าเอ๋อเองก็สั่นเทาไปด้วยความโกรธ แส้สีดำในมือของนางเปล่งประกายและกำลังจะโจมตี อย่าโจมตี ประมุขน้อยเผ่าช้างดึกดำบรรพ์เผ่าพูดพรายและเผ่าอื่นอยู่ใกล้ๆนี้ หากเราโจมตีก่อนเราจะถูกกับดักจากฝั่งนั้น เจียงอี้รีบพูดด้วยเสียงต่ำประมุขของเผ่าคนแคระและเหมยเฉินได้บรรลุข้อตกลงต่อหน้าประมุขเฉา ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้เกิดความขัดแย้งใดๆด้วยพยานมากมายที่มีอยู่ใครก็ตามที่เริ่มการต่อสู้จะสูญเสียวาจาไป หากเป็นเช่นนั้นเผ่ามารสุขาวดีอาจถูกกำจัดโดยกองกำลังของเผ่าคนแคระ เผ่าช้างดึกดำบรรพ์และเผ่ามังกรเชือเหวิน เจ้ากล้าใส่ร้ายสตรีศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร ไปตายซะเถอะ เจียงอี้ยังพูดไม่ทันขาดคำทันใดนั้นก็มีคนพุ่งออกมาใกล้กับชิวไป ผู้บัญชาการของเผ่ามารสุขาวดีได้พุ่งออกมาและคำรามด้วยความเดือดดาล กรงเล็บอันแหลมคมของเขาเคลื่อนไปทางสมาชิกเผ่าคนแคระ ผู้บัญชาการคนแคระคนนั้นหัวเราะเสียงดังในขณะนั้น และไม่ได้ปกป้องตัวเอง ผู้บัญชาการคนแคระถูกแยกออกเป็นชิ้นๆอย่างง่ายดายโดยผู้บัญชาการของเผ่ามารสุขาวดี จากนั้นฝ่ายหลังก็ลงไปใต้พื้นดินและหายลับไปทันที บังอาจนักใบหน้าของชิวไปเปลี่ยนไปขณะที่เขาคำราม ทุกคนเห็นหรือไม่ เผ่ามารสุขาวดีลงมือก่อนเผ่าคนแคระจับสมาชิกทั้งหมดของเผ่ามารสุขาวดี ข้าต้องการให้พวกเขาไปต่อประมุขเฉา ใช่แล้ว ข้าเห็นมันกับตาเผ่ามารสุขาวดีโอหังนักและสังหารคนไปด้วย ในขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากระยะไกล ฝูงยักษ์กำลังพุ่งมาที่นี่ ผู้ที่นำพวกเขานั้นสวมชุดเกราะต่อสู้สีม่วง เขาพูดอย่างเย็นชาว่า เผ่ามารสุขาวดีของเจ้าทำเกินไปแล้วเขตแดนหิมะอยู่ภายใต้การควบคุมของเผ่ามารสุขาวดีหรือไง ใครบอกว่าเจ้าสังหารทุกคนที่ต้องการได้ พวกเราเผ่าช้างดึกดำบรรพ์จะไม่ยอมรับสิ่งนี้ ชิวไปจับพวกนั้นแล้วเราจะไปพบประมุขเฉาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยกัน จากทางตะวันออกกลุ่มยอดฝีมือสวมชุดเกราะต่อสู้สีแดงเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วหมวยเย่าเอ๋อเหลือบมองพวกเขาและดวงตาของนางก็เย็นชา นางร้องออกมาว่าเผ่ามังกรเชือเหวินก็อยู่ที่นี่ นี่เป็นกับดักเข้าใจแล้ว ใบหน้าของเจียงอี้เริ่มจริงจัง มีผู้คนจากหลายเผ่าพันธุ์กำลังเฝ้ามองอยู่ คนเหล่านี้ก็เป็นข้อแก้ตัวเช่นกัน เรื่องนี้ไม่สามารถอธิบายได้อีกต่อไป แต่จู่ๆเขาก็เกิดความคิดขึ้นในหัวและพูดว่า ชายคนนั้นไม่ได้มาจากเผ่ามารสุขาวดี ผู้ที่โจมตีไม่ใช่หนึ่งในผู้บัญชาการของเรา ใช่แล้วหมวยฉีเองก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน เขาพูดว่าไม่แปลกเลยที่ข้ารู้สึกว่าไม่เคยเห็นเขามาก่อน เขาเป็นพวกที่ถูกจัดฉากขึ้นมา แล้วเราควรทำอย่างไรดี หมวยเย่าเอ๋อตื่นตระหนก ยอดฝีมือจากสามเผ่าพันธุ์ปรากฏตัวขึ้น แล้วพวกเขาจะฝ่าวงล้อมไปได้หรือไม่ ช่างมันเถอะ เจียงอี้หัวเราะอย่างเย็นชากลิ่นไอสังหารในดวงตาของเขาชัดเจนมาก จากนั้นเขาก็ตะโกนว่า ทุกคนลงไปเตรียมพร้อมต่อสู้ซะหมวยเย่าเอ๋อเชื่อฟังมากที่สุดขณะที่หมวยฉีเองก็กลัวกับดักน้ำแข็งพันลี้ของเจียงอี้ พวกเขาทั้งสามรีบบินลงไปใต้ดินทันที เจียงอี้ไม่ได้ปล่อยกับดักน้ำแข็งออกมาทันที เขาส่งข้อความเสียงไปยังหมวยฉีว่า ส่งข้อความถึงทุกคนหลังจากที่ข้าโจมตีแล้วทุกคนจะต้องเพ่งเป้าไปที่เผ่าคนแคระเราต้องจับชิวไปให้ได้เราจะกลับไปที่ภูเขามารสุขาวดีได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับเขาหลังจากสัญญาณเสียงสิ้นสุดลง เจียงอี้ก็ตะโกนอย่างเย็นชาว่าชิวไปพวกเราเผ่ามารสุขาวดีไม่ได้ต้องการจะขัดแย้งต่อข้อตกลงหยุดเข้ามาใกล้ซะไม่เช่นนั้นเราจะสังหารผู้ใดก็ตามที่กล้าเข้ามาไม่มีทางที่ชิวไปจะปล่อยโอกาสดีๆนี้ไปได้ ตัวเขาไม่ได้ขยับไปใกล้คนของเขาอีกประมาณ20คนก็ยังคงอยู่กับเขาขณะที่อีก20คนกำลังนำคนแคระนับพันพุ่งไปข้างหน้าและเข้าใกล้อย่างรวดเร็วเขาตะโกนว่าโมชิงมวยเย่าเอ๋อฟังซะ หยุดต่อต้านเดี๋ยวนี้เราจะไม่ทำร้ายผู้ใดเรื่องนี้จะถูกตัดสินโดยประมุขเฉาหากผู้ใดกล้าขัดขืนเช่นนั้นข้าก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้กำลังกับคนผู้นั้น คนแคระจำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มโจมตีไปที่พื้นผิวอย่างรุนแรงพื้นผิวละลายกลายเป็นคลื่นและพลุ่งพล่านนี่คือความสามารถพิเศษของเผ่าคนแคระที่ทำให้พวกเขาเปลี่ยนแปลงห้วงมิติได้หมวยเย่าเอ๋อและคนอื่นๆถูกขัดขวางในการหนีจากที่นี่เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็คงต้องสู้กันให้ตายไปข้าง เจียงอี้พูดอย่างโกรธเคืองและเริ่มขยับมือทั้งสองข้างของเขาลมและเมฆรอบๆเริ่มลอยขึ้นมาขณะที่แก่นพลังน้ำแข็งและหิมะในระยะพันกิโลเริ่มหมุนเวียนมาหาเขาในชั่วพริบตากระแสความเย็นแผ่ออกไปทั่วทุกสารทิศ ทำให้ทุกคนถูกแช่แข็งไปกล้าดียังไงมาโจมตีพวกเราทุกคนร่วมมือโจมตีและจับคนจากเผ่ามารสุขาวดีเสียงที่เย็นชาดังขึ้นจากเผ่ามังกรเชือเหวิน สมาชิกจำนวนมากของเผ่ามังกรเชือเหวินยกมือทั้งสองออกมาและสร้างกระแสไฟสีแดงพวกเขายิงเปลวเพลิงออกมาทำให้บริเวณรอบๆอุณหภูมิสูงขึ้นทันทีผู้ที่ถูกแช่แข็งก็กลับมาสู่ปกติอีกครั้ง พื้นผิวที่ใกล้กับชิวไประเบิดขึ้นทันที คนราว20คนพุ่งออกมามือทั้งหลายเต็มไปด้วยการโจมตีรูปแบบเต๋าเหมยฉีเป็นผู้นำกลุ่มคนนั้นเห็นได้ชัดว่าพวกเขากำหนดเป้าหมายไปที่ชิวไปซึ่งยังไม่คลายตัวอย่างสมบูรณ์ 555 เจ้าจะลากข้าลงไปหรือ พวกเจ้ามันไร้เดียงสาเกินไป ร่างที่ขยับไม่ได้ของชิวไปขยับทันที สิ่งประดิษฐ์โบราณที่เขาถือสว่านผสานนั้นส่องสว่างขึ้นรูปแบบอักขระลึกลับส่องสว่างและเริ่มหมุนเวียนไปรอบๆเขากระโจนขึ้นไปบนฟ้าทันที ค้อนทั้งสองกักพลังงานจำนวนหนึ่งไว้อย่างน่าสะพรึงและกระแทกมันลงไปที่พื้นผิว ในขณะเดียวกันคนที่อยู่รอบๆชิวไปก็เริ่มเคลื่อนไหวเช่นกัน พวกเขาทั้งหมดถือไข่มุกสีแดงซึ่งส่องแสงสีแดงและอบอุ่นเป็นพิเศษ ดวงจิตและร่างกายของพวกเขาละลายมานานแล้ว แต่พวกเขากำลังรอให้เผ่ามารสุขาวดีพุ่งออกมา ถ้าไม่ดีแล้ว เผ่าคนแคระเตรียมการมาเราตกหลุมพรางพวกมันใจของเจียงอี้จมดิ่งลงสามเผ่าพันธุ์ร่วมมือกันมีคนแอบอ้างเป็นสมาชิกเผ่ามารสุขาวดีและการปรากฏของไข่มุกไฟนั้น เห็นได้ชัดว่ามีคนพุ่งเป้ามาที่กับดักน้ำแข็งพันลี้ของเขาเพื่อหาทางรับมือ ผู้ที่วางแผนจัดฉากนี้ได้คิดทุกสิ่งเอาไว้แล้ว เจียงอี้ทำผิดพลาดร้ายแรงอีกครั้ง เขาประเมินศัตรูต่ำไป เขาต้องการจะดักเผ่าคนแคระแต่กลับถูกหลอกแทน เหมยฉีเหมยเย่าเอ๋ออย่าต่อสู้ลงไปอยู่ใต้น้ำแข็งสักชั่วโมงปล่อยให้ข้าจัดการทุกอย่างเอง เจียงอี้ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาส่งข้อความไปยังเหมยฉีและเหมยเย่าเอ๋อตัวเขาเองก็หนีไปอย่างร้อนรนจากสถานการณ์นี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทุ่มสุดตัวและสังหารทุกคนตรงนี้ไม่เช่นนั้น ถ้าไม่เช่นนั้นในขณะที่เขาสามารถหนีไปได้แต่เหมยเย่าเอ๋อและคนอื่นๆจะต้องถูกทำลายล้างอย่างแน่นอน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ